เฮ้ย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 ขยับไฟ ขยับไฟ
ปลาอะไร
ช่อนเนี่ย ไม่เอาวะ
น้ำมันขึ้นน้อยอยู่นะ ถ้าน้ำเยอะมีห้อยโดนแน่เลยนะ ประจำ อาจจะมีก็ได้
เนี่ยขยับตรงนี้แม่งไม่กัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
โอ้
ตัวมันล่มเลย
ปลามันขึ้นแล้ว
กระโดดพุ่งใส่เหยื่อไอ้ห่า โดนแน่ตัวเนี้ย
เอาเลย เติมน้ำไม่ลง
นั่นดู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 บอลตัวใหญ่
โอ้ใจเย็น
หัวล่มเลย
บอกแล้วปลาช่อน
โอ้ย บอล
บอกแล้วปลาช่อนมันใหญ่ตัวเนี้ย
เริ่มเลยมันมันกัดอะไรของมันเนี่ย กระโดดกัดเป็นเป็นไอ้ปลาโลมาเลย กัดจนโดนครับผม หัวมันเริ่มเลย อ้าว gripper หาย
ตรงไหนเปล่า
ไม่รู้ อืม โอ้โห เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้กัดยักยางเข้าไป ดู โอ้โหกระโดดกัดตัวเริ่มเลยมันใหญ่จริงๆดู โอ้โห ใหญ่แต่ผอมไปหน่อยครับตัดยัดยักยางเข้าไปครับดูครับนี่ ในคอเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผมเนื้อยางเหนียวนุ่ม ใบหลิวตีน้ำดังดีนะครับก็เรียกพวกปลาช่อนได้ดีมากเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับผม มากันนะบอลนู่นนู่นนู่น โอเคครับผม ช่อนยักษ์
ตักตัก